ทีนี้จะพูดกันถึงเรื่องทาง หนทาง ถ้าท่านถูกถามว่าปฏิบัติอย่างไร เป็นการปฏิบัติเดินทางอย่างธรรมดา ปฏิบัติอย่างไรเป็นการเดินทางลัดสั้นเร็วที่สุด เราอาจจะตอบได้ว่า อริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งได้ยินได้ฟังกันทั่วไปสัมมาทิฏฐิ มีความคิดเห็นชอบสัมมาสังกัปโปมีความดำริใฝ่ฝันชอบสัมมาวาจาพูดจาชอบสัมมากัมมันโตมีการกระทำการงานชอบ อาวายาโมเลี้ยงชีวิตชอบ สติ รำลึกในใจชอบสมาธิตั้งมั่นจิตใจชอบมีแปดชอบที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปด มีเป็นลำดับลำดับสูงต่ำกว่ากันแจกเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญามีระเบียบปฏิบัติเป็นซิสเต็มใหญ่ นี่เราเรียกเดินทางตามธรรมดาสำหรับผู้ที่ไม่อาจจะเดินทางลัด ไม่ใช่เป็นทางผิดเป็นทางถูกแต่ว่าในระดับธรรมดา ใช้เวลายาว ที่ส่วนทางลัดนั่นพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ เมื่อไม่ยึด อายตนะทั้งหกและสิ่งที่เนื่องกับอายตนะทั้งหก ใน โดยความเป็นตัวตนอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว เมื่อนั้นอริยมรรคมีองค์แปดก็จะพร้อมขึ้นมาทันทีทันควัน ทั้งแปดอย่างเอง นี่ก็เป็นหลักธรรมะพื้นฐานที่สำคัญที่สุด ข้อแรกจะต้องจำว่าอายตนะหกนั่นคือตาหูจมูกลิ้นผิวกายและจิตใจ นี่หกนี่เรียกว่าอายตนะ ที่อายตนะหนึ่งหนึ่งนั่นมันมีห้า เช่นพูดถึงเรื่องตาเนี่ยก็จะมีตานี่หนึ่งแล้วสองก็รูปที่จะมากระทบตา แล้วสามวิญญาณหรือจิตที่จะมารู้เรื่องรูปที่มากระทบที่ตา และการสัมผัสคือกระทบกันระหว่างวิญญาณและตาและรูปนี้เรียกว่าสัมผัส แล้วก็เวทนาที่ห้าจะเกิดขึ้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เพราะการสัมผัสนั้นมีห้าอย่างนี้ ทางตาก็มีห้าทางหูก็มีห้าทางจมูกก็มีห้าทางลิ้นก็มีห้าห้าห้า ในแต่ละ อย่างเนี่ยมันมีส่วนที่จะให้ เผลอไปยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตน บางทีก็ยึด วิญญาณหรือจิตที่มารู้เห็นทางตาเพราะเราเห็นรูปได้รู้สึกได้นี่ต้องเป็นตัวตนเป็นอย่างนี้ ก็ยึดถือจักขุวิญญาณนั้นว่าตัวตนก็มี หรือ จักขุสัมผัสว่าตัวตนก็มีจักขุสัมผัสชาเวทนา การรู้สึกสุขทุกข์ที่รู้สึกทางสัมผัสทางตาว่าตัวตนก็มี บางทีบางเวลาเราไปอร่อยที่ ไปไพเราะที่หูก็ไปยึดจิตที่รู้สึกไพเราะนี่ว่าตัวตนบางที่อร่อยที่ลิ้นก็ไปยึดความรู้สึกอร่อยทางลิ้น จิตที่รู้สึกได้นี่ว่าเป็นตัวตนนี่ ใน6อายตนะแต่ละอายตนะมี5ส่วนนี่ รวมเป็น30ส่วนนี่ ไปยึดส่วนใดส่วนหนึ่งว่าตัวตนได้ง่ายที่สุดและมากที่สุดในวันหนึ่งหนึ่ง นั่นพอยึดมั่นถือมั่นแล้วเป็นความทุกข์เป็นความผิดเป็นการจมอยู่ในกองทุกข์ไม่ใช่เป็นการเดินทาง แต่ถ้าไม่ยึดมั่นก็เห็นอยู่เสมอว่ามันไม่ใช่ตัวตนอย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านว่า อริยมรรคมีองค์8ในขณะนั้นพร้อม ในขณะนั้นมีสัมมาทิฏฐิคือความคิดเห็นถูกต้อง ในขณะนั้นจะมีสัมมาสังกัปโปความใฝ่ฝันถูกต้องมีสัมมาวาจาพูดจาถูกต้อง สัมมากัมมันโตการงานถูกต้องอาชีโวเลี้ยงชีวิตถูกต้อง วายาโมภาคเพียรถูกต้อง สติถูกต้องสมาธิถูกต้อง ด้วยการกระทำเพียงเท่านี้เป็นการกระทำให้มรรคมีองค์แปดสมบูรณ์ขึ้นมาทันควันทันท่วงทีท่านถือว่าเป็นทางลัด นี่พระพุทธภาษิตอายตนะสลายตนะวิภังคสูตร มัชฌิมนิกายเล่ม14หน้า523แสดงทางลัดเร็วที่สุดไว้อย่างนี้ก็คือเรื่องว่างไม่ยึดถือว่าตัวตนที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ จะทำให้อริยมรรค มีองค์แปดสมบูรณ์ได้ทันควัน ทันท่วงที ถ้าเราไม่สมัครเดินทางลัดก็เราเดินตามทางธรรมดาศึกษาเรื่องมรรคมีองค์แปดนั่นเป็นศีลนั่นเป็นสมาธิปัญญาปฏิบัติไปตั้งแต่ต้นตามลำดับตามลำดับตามลำดับ กินเวลานาน นี่เรียกว่าในพุทธศาสนานี่มีทางลัด ไม่มี ทางธรรมดาอย่างนี้
จักอยู่ไป ไม่มีตาย พุทธ พุทธ เอ๋ยพุทธทาสจักอยู่ไป ไม่มีตาย